สี่ราศีดวงมีโชคและความโด่งดังช่วงปลายเดือน เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้ง สี่ กลุ่มธาตุและ สี่ ดาวราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับลำดับแรกนะครับคือชาวราศีเมถุนครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีกันครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีตุลครับและลำดับที่สี่นะครับคือชาวราศีสิงห์ครับต้องบอกเลยว่าทั้ง สี่ กลุ่มธาตุและ สี่ ดาวราศีนี้เองเนี่ยดวงเด่นมากๆในช่วงปลายเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นผลด้านอะไรนะครับเรามาดูคำทำนายกันเลยครับโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนเนี่ยเองเนี่ยบอกเลยว่าดาวพฤหัสนะครับดาวศุกร์นะครับดาวพุธนะครับหรือว่าดาวอังคารเองเนี่ยก็โคจรอยู่ในดวงชะตามากๆแปลว่าคุณเองกำลังจะมีโชคแบบมหาศาลครับจะมีโชคดีจะมีข่าวดีนะครับจะมีเรื่องดีๆเนี่ยโคจรเข้าสู่ดวงชะตานะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับพลังบวกเข้ามาแบบมหาศาลมีความสุขกับในชีวิตมากยิ่งขึ้นคาดหวังอะไรก็ประสบความสำเร็จครับมีโชคมีความโด่งดังมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้ามีบารมีโคจรอยู่ในดวงชะตาของคุณในช่วงปลายเดือนนี้ครับก็ถือว่ามาแรงมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนครับชาวราศีกันเองเนี่ยบอกเลยว่าดวงของคุณเองเนี่ยเป็นผลสำหรับความสำเร็จและความก้าวหน้าเรื่องของการงานนะครับการงานของคุณเองกำลังจะขยับเขยื้อนในทางที่ดีจากที่นิ่งเฉยมานานตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วครับชาวราศีตุลเองเนี่ยเป็นผลกับเรื่องของการที่แบบมีความรักที่ดีเข้ามาครับช่วงนี้เองเนี่ยถือว่าความรักก็โดดเด่นมากๆนะครับมีคนเข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือครับชาวราศีสิงห์เองเนี่ยก็จะมีรักหน้าใหม่ๆนะครับหรือคนคุยใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ถือว่าทั้งสี่ราศีมีโชคกับเรื่องของความรักมีโชคกับความโด่งดังมีโชคกับเรื่องของความก้าวหน้าโคจรเข้าอยู่ในดวงชะตาในช่วงปลายเดือนนี้ครับ